เอ้ยผมเห็นอะไรตรงนั้น3ตัวเอาออกมาให้หมดเลยครับมันน่าโดน
มิติใหม่แห่งการถ่ายรายการคือถ่ายไปซื้อไป
ก็จะว่างานกล่องครับ
พลาสติกคิด
ใช่ครับ
ปีเก่าใส่ถุงเลย
เห็นไหมอุ้ยขายได้เลยครับขอบคุณมากครับผม
ใส่ถุงเลย
นี่สัมภาษณ์ด้วยขายได้ด้วยครับ ถูกใจนะถูกใจนะ
ถูกใจถูกใจถูกใจ
โอเคประกบแน่นอนว่ะ
อันนี้ limited 150 ตัว
150 ตัวทั่วโลก
ใช่
ขายไหมคะขายไหมคะ
ไม่ขายครับร้านนี้เน้นคุยครับไม่เน้นขาย
แล้วเรามักจะมาเก็บเงินตอนมีอายุกันพอสมควร เราไม่ต้องลงไปนอนดิ้นที่พื้นเหมือนตอนเด็ก เรากำลังซื้อความสุขมา fulfill ตัวเราเอง
เฮ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โจแจ๊บ
อ้างแจ๊บ
วันนี้นะครับเราจะพาไปชมโซนของเล่นเปิดใหม่
ใจกลางพระราม 9
อยู่ชั้นใต้ดินชื่อโซน Hobby and Toy
ครับ
ที่ห้าง Fortune ใกล้บ้านเรามาก
ใครมาไม่ถูกก็คือ MRT พระราม 9เนี่ยถึงเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาพบกับร้านแรกนะครับ
ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ชื่ออู่ครับผม
ครับผม
เป็นคนดูแลร้าน Hayataro Toyshop ครับ
ฮายาทาโร่
ใช่ครับ
ร้านนี้ขายแนวไหนบ้าง
ร้านนี้จะแบ่งเป็น2 section ครับ section แรกจะเป็นรับของมาจากญี่ปุ่นเองเพราะว่า
ครับ
big boss ผมเขาเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเขาเอาเข้ามาเองส่วนอีก section หนึ่งจะเป็นร้านฝากขาย
ครับผม
ก็จะเป็นตู้ให้เช่ามันจะมีหลากหลายวาไรตี้ใช่
จากที่ผมเดินมานะผมโดนไปหลายอย่างแล้ว คือแค่ร้านแรกเนี่ยก็เสียทรัพย์แล้วเอาเป็นว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ชั้นบนใช่ไหมผมก็ไปช็อปกับเขาเยอะอยู่นะพอลงมาข้างล่างเนี่ยร้านใหญ่ขึ้นของเยอะขึ้น
ก็ซื้อเยอะขึ้น
คุณดูเอางี้ก่ะคุณดูแค่นี้นี่
อุ้ยเหมือนวางล่อ
คุณเห็นไหม เกียร์บันอันเนี้ยมันโบราณมากเลยมันคือกระเป๋าตังค์นะคุณกระเป๋าตังค์ยางๆอ่ะใหม่ไม่แกะนะครับอันนี้สนนราคา
300ค่ะ
อันละ300
เป็นเล่น
พี่ครับเอามาอันนึง
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
คุณไม่ถ่ายรายการก่อนเหรอ
เอาก่อน
300 บาท
เดี๋ยวหมด
ไม่ซื้อก็บ้าแล้ว
แล้วตัดตรงนี้ทิ้งไปนะไม่ต้องออน อันนี้มาดูนี่มาดูนี่ ที่ผมบอกว่ามันแรเนี่ยคือที่ญี่ปุ่นผมไปดูมานะไอ้พวกเนี้ยตัวเป็นหมื่นตรงนั้นเลยนะแต่ที่นี่ขายเท่าไหร่ครับ
นินจาตัวละ800ค่ะ
ตัวละ800อุ้ย very cheap เลยนะสีถลอกตามกาลเวลาแต่800 บาทที่ญี่ปุ่นแพงมากและตัวปั่นจักรยานนี่แหละครับ
4,900ค่ะ
4,900 ตัวเก่าหรือตัวรีครับอันเนี้ย
ตัวรี
ตัวรีอ๋อก็ยังโอเคนะตัวนี้แพงเลยใช่ไหมครับ
ตัวนั้น 4,900ค่ะ
ก็ไม่แพงนะครับตัวเก่าด้วยใช่ไหมฮะ
ตัวเก่าอันนี้ตัวเก่าใช่
คนชอบนี่คือกรี๊ดเลยนะ
มีกล่องเห็นว่ามีกล่องด้วยข้างหลัง
โอ้รองเท้าน่ารักมากเลย
หน้ากากเสือ
หน้ากากเสือ
อันนี้ก็งานเก่าเหมือนกันสภาพเก่าเก็บ
มันยังใหม่กริบเลย
กิฟเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เก็บดีมากแล้วที่ผมชอบเลยนะคือเขามีเพลงการ์ตูนขายคุณ เห็นไหมเนี่ยเป็นแผ่น
ไวนิล
V3 กันดั้ม
เรียกได้ว่าของเก่าของ rare เนี่ยมีให้เห็น
ใช่
ราคาไม่ได้แพงเลยนี่ผมให้ดูอันนี้
อันไหนครับ
นี่
สแตมป์ครบรอบโดเรมอน
50 ปีโดเรมอน799เท่านั้น
หนังสือวินสเปกเตอร์พี่ครับเอาหนึ่งเล่ม
ถามราคาก่อนสิ
ไม่ต้องถาม
อ๋อต้องเอาก่อน
เอามาก่อน มาเจอของดีของเด็ดอีกแล้ว ตู้นี้อันนี้คืออะไรครับ
เป็นลายเซ็นของนักแสดงอุลตร้าเซเว่นครับแล้วก็นักแสดงหญิงของอุลตร้าเซเว่น
ลายเซ็นแท้
ลายเซ็นแท้
ของลิขสิทธิ์ official เลยค่ะ
อันนี้สนนราคาอยู่ที่
30,000ค่ะ
เผื่อใครสนใจนะครับ มันคือซีนตอนสุดท้ายนะ ของเรื่องอุลตร้าแมนเซเว่นที่เขาจะต้องจากลากัน คุณเห็นปิวๆตรงนู้นไหมนั่นคืออุลตร้าแมนเซเว่นกำลังบินนะ
บินกลับไป
บินกลับดาว
อันนี้จะแลเป็นป๊อปอาย
ปีอะไรเนี่ย
น่าจะยุคน่าจะคร่าวๆประมาณ70ประมาณไม่มีปีผลิตระบุ คิดว่าน่ายุคนั้น
ใครแฟนป๊อปอายก็มาเลยนะ
อันนี้อยู่ 5,000
ผมไม่เคยเห็นมาก่อน นี่อยากให้ดูข้างล่างด้วย
ผมเล่นเหมือนกันเลย
นี่แผ่นเพลงเล็กๆนะ สมัยก่อน Candy Candy อันนี้นะ อันนั้นนินจาวายุ อันนี้ผมลืมจริงๆว่าชื่ออะไร ซิลเวอร์คาเมนใช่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  ตัวจริงตัวจริงตัวจริงอยู่ตรงนี้นะครับแววๆมาบอกว่าซิลเวอร์คาเมนจ้าไอ้พวกอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นแพงมากเลยนะ เพราะว่ามันถูกแกะแล้วถูกใช้เลย แต่ใครที่เก็บไว้อย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยขาย680นี่ถือว่าถูกมากเลยนะ สำหรับนักสะสมนะ อันนี้สร้อยแปลงร่างมิลเลอร์แมน แล้วก็ยังมีเทอร์โบเรนเจอร์เป็นดินน้ำมันนะฮะบดบ้าไปแล้วเฮ้ยที่นี่ของข้ามกาลเวลาเยอะมันซุกซ่อนนะท่านผู้ชมมันซุกซ่อนต้องลื้อดูหน่อยต้องลื้อดูหน่อยนะเฮ้ยผมเห็นอะไรตรงนั้น3ตัว ผมเห็นอะไรตรงนั้น3ตัวเอาออกมาให้หมดเลยครับ
อะไรอ่ะซื้อของอีกแล้วเหรอ
มันน่าโดน
มิติใหม่แห่งการถ่ายรายการคือถ่ายไปซื้อไป
ผมไม่ค่อยเห็นงาน action แบบนี้นะ ของคาเมนไรเดอร์อากิโตะครับผมบันเพรสโตเป็น soft
อุ้ยท่า pose โคตรเท่อุ้ยโอ้ตัวนี้เอาอีกแล้วเหรอ GT จากไม่รู้จักเนี่ยจนตอนนี้จำชื่อได้แล้วนะ
พี่จะหมดตัวตั้งแต่ร้านแรก
แล้วก็คืออันนี้มันเป็นตู้ฝากข้อดีของตู้ฝากผมเล่าให้ฟังก่อนคือของอ่ะมันมาจากหลากหลายแนว แล้วคนเก็บบางคนอ่ะเขาก็ไม่ได้เก็บแนวเดียวตู้หนึ่งมันก็จะคละๆกันไป
ครับ
แล้วมันจะมีของประหลาดๆแบบเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดเท่าไหร่แล้วผมเห็นผมปิ๊งเลย
ปิ๊งเลย
ปิ๊งเลยฉะนั้นเราไปดูร้านต่อไปนะครับ
ครับ
อ้าวฝากร้านอีกทีครับ
ร้าน Hayataro Toyshop ครับตอนนี้ตู้เช่ายังมีว่างอยู่เผื่อใครสนใจมาฝากขายได้ครับ
ได้ไปดูร้านต่อไปกันขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาร้านต่อไปนะครับสวัสดีครับแนะนำร้านหน่อยครับชื่ออะไรครับ
Mandarakae ครับผมเก๋รัชดาครับผม
ขายแนวไหน
ก็จะเป็นอีกาล้วนๆเลยครับโมเดลเรียกเขาว่าอีกา
ครับผม
ทั้งในภาคมังงะและภาค movie ครับผม
ร้านขายอะไรดูได้จากการแต่งตัวของเจ้าของร้าน
นี่กลับหลังหันให้ดูหน่อยครับกลับหลังหันให้ดูหน่อย
นี่ครับนี่ครับนี่ครับตัวนี้อันนี้เขาเรียกเสื้อสุขจันทร์
นี่
อันนี้ เรียกเสือพระจันทร์
เสือพระจันทร์
มันจะเป็นตัวเดียวกับที่พระเอกใส่เลย
นี
มันก็จะมีห่ลายงานอันนี้เขาเรียกงานปั้นมันจะมีไซส์ตั้งแต่10 เซนครับจะเป็นงานใส่เสื้อสุขจันทร์เหมือนกันครับแล้วถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆจะเห็นข้างหลังเป็นมาชินก้า
เฮ้ย
เป็นการ collab ร่วมครับระหว่างงานอีกากับตัวกอนมาชินก้าโบยาฮารุมิจิครับผม
โซนิก
ใช่แต่ดูที่ฐานครับเขาจะเขียนเป็นของซิลเวเนียฉลองครบรอบ 20 ปีเกมโซนิก
อุ้ยไม่เคยเห็นเลย
ธรรมดาปกติมันจะมีแก๊งหนึ่งครับในเรื่องก็คือว่า The Front of Armament ซึ่งธรรมดาปกติข้างหลังเขาต้องเป็น TFOA ตัวนี้ TFOH ครับ
แปลว่า
The Front of Monster Hunter นี่ใครเล่นเกมสายเกมห้ามพลาดนี่ครับเราจะไม่ค่อยเจอการ์ตูนที่ไป collab กับหลาย ๆ เรื่องอย่างนี้ ตัวพวกนี้อ่ะอย่างบางทีก็มาเป็นเซตของเขา
เซตต่อยกัน
เซตต่อยกันอะไร
ตัวไหน
ครับ
หายากมากๆเลยพี่
หายากมาก ๆ ที่สุดตอนนี้จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้อันนี้จะเป็นงานฉากด้วย ตัวน้ำเงินตัวนี้ครับ รู้สึกเป็น limited จริง ๆ แต่จำนวนเนี่ยไม่แน่ใจแล้วปัจจุบันแต่ในบ้านเราน่าจะมีไม่เกิน 5 ตัว ครับ ราคานี่คือเลย 50K อ่ะณปัจจุบัน
50K นี่มันเท่าไหร่ 50,000
<laughs> หรืออย่างบางทีตัวนี้อ่ะอย่างตัวนี้
ดาแมนในตำ
ลินดาแมนใช่ไหม
นี่รู้จักลินดาแมน เห็นตัวเลขนี้ไหมครับ อันนี้ไม่ใช่ limited นะ ไม่ใช่ตัวที่8/29 นะแต่เป็นวันที่ออกจำหน่ายครับ
ครับ
วันที่ 29 เดือน 8 มันมีที่มาของเขา
อ๋อ
อันนี้ limited 150 ตัว
150 ตัวทั่วโลก
ใช่
ขายไหมคะขายไหมคะ
ไม่ขายครับ ร้านนี้เน้นคุยเขาไม่เน้นขาย
1.8 ล้าน
ร้านขายตั้งแต่200,000แล้ว
อุ้ยผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้
<laughs> แล้วก็จะมีงานหนึ่งที่อันนี้เขาเรียกสีเงา จะเป็นสีพิเศษครับ ก็คือเป็นการลงสีแบบเป็นสีดิบๆ ให้เห็น texture
พี่แต่ขาวเทาดำสวยนะ
แต่จะมีน้อยมาก สวยใช่ไหมครับ แล้วมันจริง
ไล่ฉีด
ๆ มันมีอีกสีหนึ่งเขาเรียกสีงา
สีงาอ๋อสีครีมครีมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครีมครีมครับ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งคือเป็น art toy
ครับ
ก็คือศิลปินเขาจินตนาการว่าถ้าแต่ละตัวเนี่ยเสียชีวิตไปหน้าตามันจะเป็นยังไง
ไหน
ครับอย่างตัวนี้ผมให้ดูตัวนี้
อ๋อแต่ละคนตายก็หน้าเป็นแบบนี้แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่ครับเห็นไหม character การใส่เสื้อการมัดผม
อ๋อถ้าตายไปก็จะเป็นแบบนี้นะ
ใช่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วมีลูกตาข้างเดียวด้วย
เออ
ตายไปเพราะอะไรนี่ก็ดูดบุหรี่กันทุกคนเลยเนี่ย
ครับ
ก็เลยตายก่อนไง
<laughs> ใครติดต่อมาเนี่ย
ครับ
สนใจอยากจะเก็บอีกาตั้งแต่พี่ผมจะเริ่มยังไงดีพี่แนะนำได้หมด
แนะนำได้หมดครับ เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นวิกิพีเดีย
รับหาด้วย
รับหาด้วยรับแนะนำด้วย เพราะว่าอันนี้ครับเราจะมี guideline เริ่มต้นสำหรับคนเริ่มเก็บใหม่ๆ เช่น ว่างานนี้มันมีขนาดเท่าไหร่ บางตัวมีลายสีอะไรไงบ้าง เพราะฉะนั้นคือเราก็เลยตั้งใจที่ว่าทำเป็น guideline สำหรับเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่อยากจะเริ่มสะสม หรืออยากจะเก็บลายลายหนึ่งแต่ผมเชื่อว่านักเรียนในยุค 80 90 น่ะ
ชอบ
ชอบแน่นอน
ผมก็ไม่เคยเห็นคนนึงนะที่ไม่เคยเห็นอีกาเยอะขนาดนี้เลยนะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ครับผม
ชอบตัวไหนหรือเปล่าในอีกา
เดี๋ยวนะ ตัวไหนตัวไหน
ผมชอบตัวนี้
ตัวไหน
กงกงนะเขาชื่อกงใช่ไหมพี่
ปองใช่ครับ แล้วสังเกตเนี่ยคือเสื้อเขาเนี่ยเขาเรียกเสื้อสุขจันทร์ทีนี้นอกจากเสื้อสุขจันทร์แล้วเนี่ยทางร้านเราก็เลย support กับทำเป็น partner นี่ครับสุขจันทร์ไทยแลนด์เป็นรุ่นหนึ่งเลยครับ เป็นลายไทยๆอันนี้ก็คือหนุมาน
อุ้ยอย่างนี้แพงไหมครับเนี่ย
แพงครับแพงครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับทางร้านไม่มีจำหน่าย
แพงครับ เอาไม่มีจำหน่ายเหรอ
มีไว้โชว์อย่างเดียว
โอ้ อ้าวเดี๋ยวมันถกในถกนอกก็เป็นอีกเสื้อหนึ่ง
สองสีอุ้ยอุ้ยลายเซ็น
สองสี
ลายเซ็นอาจารย์เฉลิมชัย ถ้าคนไทยเราทำมาเราก็อยากให้เป็นเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์แบบไทยๆ
ครับ
ตัวนี้ลายเซ็นศิลปินเหมือนกัน
ไทยนี้
แอดคาราบาวครับ อันนี้เฉพาะในงานเท่านั้นอันนี้มีจำหน่ายเพราะเป็น limited อันนี้
มานี่มังกร
มานี่มังกรถูกต้องนอกจากว่าของเราเป็นไทยแล้วเรายังไป collab ครับนี่เป็นมังกร
กับอะไรมังกรฝรั่ง
และเป็น limited นะครับมี run number นะ ครับ
How much
แต่ตัวนี้เหรอไม่ถึง7เท่า
7,000 อ๋อ 7,000
นะครับมี
เรียกได้ว่าสะสมของอย่างอีกาแล้วก็แต่งตัวสไตล์อีกาไปด้วย
ใช่ ใช่
อ่ะผมเห็นตัวหนึ่งน่าสนใจมากตัวนี้ที่มาเป็นไงครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นงานเรซินครับผมเป็นการปั้นครึ่งตัวฉลองครบรอบ 20 ปีของโบยะมันจะมี2 สี
อ๋อ โหแล้วทำครึ่งตัวพร้อมป้ายชื่อนะ
ใช่ครับฐานเนี่ยจะแยกออกจากตัวได้หัวแยกออกจากตัวได้
ตัวนี้น่าจะ limited นะพี่นะ
ไม่ limited แล้วถ้า limited จะเสื้อสีดำ
ไม่ limited อ๋อมีแบ่งสีอีก
ของอีกาเนี่ยมันจะเล่นแบ่งสี
ครับ
อย่างธรรมดาปกติคอลเลกชันข้างหลังที่เห็นสีทองครับชุดนั้นจะฉลองครบรอบ
ครับ
20 ปีเราก็จะรู้กันเพราะถ้าธรรมดาเป็นชุดหลักเขาจะใส่เสื้อแบบสีอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
สีทั่วไปมาตรฐาน เนี่ยก็จะเป็นเซตสีเขียวเซตสีครีมเซตสีดำ
เยอะแยะไปหมดนะ
ใช่ครับใช่ครับ
คืออีกาเนี่ยคล้ายๆอีวาเกเลียนมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ที่เป็นผลิตภัณฑ์น่ะ
แต่ทีนี้มันก็มีกิมมิคของมันนะ
ดังหมด
ครับ
อย่างตัวนี้ผมยกตัวอย่างธรรมดาปกติโมเดลมันมีการทำผิดพลาดใช่ไหมครับคู่นี้ให้คุณแจ๊บดูว่ามันมีความผิดพลาดตรงไหน
โอ้ไม่รู้เลยอ่ะ
สังเกตถุงมือไหม
อ๋อมันสลับมือกันเหรอ
ใช่ ซึ่งจริงๆเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้ error
ครับ
ถ้าเป็นสีอื่นของลายเนี้ยมันจะเป็นการใส่ถุงมือที่ปกติ
ครับ ครับ
แต่เฉพาะคู่นี้ของการ์ตูนมันมีฉากฉากหนึ่งที่เขาสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันและเขานั่งอ่านจดหมายแค่ช่องนิดเดียวให้เห็นว่าถุงมือมันอะสลับกัน
โธ
เขาทำคู่นี้มาสำหรับ
่
story นั้นนะครับ
โอ้โห ต้องรักจริงและรู้จริงนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมมาอ่านการ์ตูนอีกาอยู่ 2-3 เล่มนะอ่านเสร็จอยากไปต่อยใครสักคนมากเลย
ครับ ไอ้ยา แต่จริงๆถ้ารู้ concept มันอะจะรู้สึกว่าไม่อยากมีเรื่องกับใครเลย
ใช่ใช่
แต่ให้อยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าปัญหามันอยู่ข้างหน้าคุณกล้าวิ่งเข้าไปใส่ไหม บางครั้งฝั่งตรงข้ามมีจำนวนเยอะมากมายหรือตัวใหญ่กว่าเราต้องเยอะแยะ
ครับ
แต่ถามว่าถ้าใจเราสู้เรากล้าเข้าไปปะทะ
ครับ อ่า
อย่างน้อยๆคือเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันจะแพ้หรือมันชนะแต่เรากล้าเข้าไปหาปัญหา เพราะฉะนั้นในยุควัยเรียนที่มันผ่านมาแล้วปัจจุบันคือเราต้องทำงานเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่กล้าฝ่าฟันปัญหาที่อยู่ข้างหน้า นี่คืออีกาครับ
ใช่ตบมือ พวกเราพี่ไปต่อยร้านข้างๆกันดีกว่า ฝากร้านอีกทีพี่
Facebook ก็คือเก๋รัชดา69ครับหรือเพจ Mandarakae นะครับอยู่ฟอร์จูนรัชดาชั้น
ครับผม
G นะครับฝั่งโลตัสเปิดทุกวันครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม
โอ้โหขยันสุดๆครับฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับสาวกอีกาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะตอนนี้นะครับอยู่กันที่ร้านปากกบครับนี่มีป้ายใหม่ชื่อว่าบอสกบด้วยนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับร้านป๋าขายแนวไหนบ้างครับ
แนวลบครับ
แนวรถ
แนวพวกของวินเทจครับ
ของวินเทจนะจะบอกว่าร้านป๋ากบเนี่ยสมัยอยู่ข้างบนน่ะผมเดินส่องไปส่องมานะเจอกริดแมนแต่ไม่เห็นกล่องนะเห็นแต่ตัวกริดแมนตัวใหญ่จนอยู่ๆป๋ากบขายพร้อมกล่องสั่งมาเลยป๋ากบวันเดียวส่งเลยของดีของเด็ดต้องร้านนี้นะของวินเทจก็จะมีด้านบนเป็นมาครอสนะครับป๋า
ครับ ใช่ครับรุ่นแรกเลยครับผม
รุ่นแรก
ปี1980ครับ
1980
ครับ
ของมาโคส
ยี่ห้อทาคาร่านะครับ
ทาคาร่าแบบโลโก้เก่าด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สองตัวนี้ลูกค้าผมหาอยู่นะเนี่ย
ครับ ยินดีต้อนรับครับ
ตัวนี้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 
อันนี้มันมากนี่งานที่สำเพ็งเมื่อ25 ปีที่แล้วนะครับ
อ๋องานสมัยก่อน
สำเพ็งนะครับเมื่อก่อนอยู่ประมาณ490
เหรอ
บาทนะครับประมาณนั้นแล้วก็ตอนนี้ของขาดตลาดกลายเป็น 5,500 แล้วนะครับ
โอ้ย
มันยี่ห้อโปปี้นะแต่งานสำเพ็งนะครับ
จะบอกว่างานสมัยก่อนที่เป็นสำเพ็งอ่ะมาสมัยเนี้ยถ้ายังอยู่อย่างเงี้ยแพงหมดครับ
ใช่ถ้ามีกล่องอะแพงมากครับใช่ครับ
มันหายากมันหายากแล้วนี่ก็พวกหุ่นมาชินก้าเกตเตอร์นะเป็น SOC
ใช่ อันนี้คือรุ่นแรกครับรุ่นกล่องส้มครับ
แล้ว เอากล่องแรกตัวแรกเลยใช่ไหม
กล่องส้มกล่องส้มครับ
และข้างล่างเนี่ยผมได้ข่าวว่าตับเนี่ยเกือบล้าน
โห ใช่เพราะมันอยู่ในพิพิธภัณฑ์หมดแล้วครับ
อ๋อ
ในงาน vintage toy ครับ
ช่วงปีไหนครับป๋า
1950ถึง1960เลยครับ60 ปีขึ้นนะครับผม
ผมสนใจตัวนี้หน้ากากแสงจันทร์
ตอนนี้ราคาจบที่ 69,000 นะครับแต่นี้ติดจองแล้วนะครับเนี่ย
ติดจองแล้วด้วย
มันจำ 20,000 แล้วครับ
มัดจำแล้วด้วย
มาจับได้ด้วยครับผม
อ๋อ อันนี้สนุปปี้นะ
จะจบ นี่งานแรกครับปี1960นะครับผม
ปี 160ขายเท่าไหร่
ครับ1960ครับ 29,000ครับ
29,000
ถ้ามีกล่องอยู่ประมาณ 40,000 ครับตัวนี้ไม่มีกล่องครับ
โอ้โห
นี่ก็ลิงนี่ลิงจักจักครับรักจริงๆครับผม
ไม่
นี่ปี1970นะครับตีกลองได้นะครับและปากขยับได้ด้วยเต้นได้ด้วยครับ
อุ้ยผมเห็นของเด็ด
โอ้โหวันนี้สุดติ่งกันอีกแล้วครับ
ป้ายปืนเป็นป้ายปืนจัสเปียนนะ
ใช่ครับแล้วก็มีปืนลูกเหล็กสามารถยิงเป้าได้ครับเหมือนงานวัดเลยครับผมปี1982ครับ นี่งานของสูงครับ
งานตามยุคตามสมัยนะ
นี่ต้องตามครับ
แอสโตบอย
เป็นอะไรที่ขายดีมากนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็มีงานทั้งงานวินเทจและงานกล่องสุ่มสมัยใหม่
ใช่ครับ แล้วก็งานแล้วก็หมีเบบิดครับเห็นไหมเต็มตู้เลยจ้าประกบเอาทุกอย่างครับ
ใช่ลาบูบู
ไอ้โกดบัตเตอร์
แลนิดๆราคาไม่แพงด้วยครับหมื่นกลางๆครับผม
จูราสสิกพาร์คไง
ใช่ครับแต่ราคา 20,000 กว่าจัดโปรหมดเลยครับผม
จัดโปร
จาก 20,000 กว่าเหลือหมื่นกว่าบาทหมดเลยครับผมทั้งร้านนะครับ
อ๋อ อุ้ย
โอ้โหเห็นไหมกองทัพ
ผมอุ้ย
นู่น กองทัพคุณเหลือขโมยเห็นไหมโอ้โห
อุ้ยกล่องบนมาชินก้าแซดพลาสติกคิดพร้อมฐาน
ของโดน เป็นงานประกอบครับปี
เท่าไหร่ครับเนี่ย
1990อยู่ประมาณ 5,000 นะครับ
5,000 นะท่านผู้ชมกล่องนั้นมันคือขั้นเทพเลยนะ
อันเท่เลยครับ
มันได้ครบเลยนะ
ใช่ครับคือตัวนี้อีกคนนึงครับนี่
พี่โจดูตื่นเต้นกับร้านนี้สุด
นี่
นี่เขาขยับได้เองด้วย
ของตามยุคตามสมัยพี่โจ
โกจิระ
โอเซล่างานกล่องครับ
พลาสติกคิด
ใช่ครับ
ปีเก่าใส่ถุงเลย
เห็นไหมอุ้ยขายได้เลยครับขอบคุณมากครับผม
ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย
นี่ สัมภาษณ์ด้วยขายได้ด้วยครับ ถูกใจนะถูกใจนะ
ถูกใจถูกใจถูกใจ
โอเคผ่านเว้ยผ่านเว้ย ประกบแน่นอนว่ะ
นี่ทำมานี่ทำมานี่ คือ ของในชั้นเขาอะมันก็ยังมีแต่มันจะมีของที่พ่อค้าซุกซ่อนไว้อยู่ผมว่าก็เด็ดอยู่
นี่ปี1969นะ
ปี60
ใช่ครับ <laughs> แล้วตัวที่นอนคือมิตซูบิชิปี1968นะครับ
โอ้
ในกล่องก็ประมาณปี70ครับ
โอ้นี่คือซุกซ่อนไว้
ใช่
ซ่อนไว้นี่หมูชินจังใช่ไหม
ตัวนี้ราคาไป 20,000 แล้ว
เหรอ
แม่บิดครับแพงมากครับดูราคาแบบดูเหมือนไม่มีค่านะครับเนี่ยแพงมากเลยนะครับน่ะ
ตัวเนี้ยผมว่า
อยู่ในตู้
มันก็ไม่ได้หาง่ายนะ
จัดโปรอีกด้วยนี่ราคานี่ราคาแบบบนราคานะนายต้องแบบต้องฟักดังซื้ออีกแล้วอ่ะ
ไหนราคาเท่าไหร่
9,000 เอ้ย900
900จริงไหมเนี่ย
จริงๆให้ของอยู่หน้าครับผม
ไหนโอ
ขอ้งครบนะฮะถูกมากนะของแท้นะครับของครบด้วยเฮ้ยขายได้เหรอเว้ยถ้าอาจจะซื้อนะ
ไปดูก่อนไปดู
ดูก่อน
ตัวนี้
นี่กล่องข้าวครบครับแปลงเป็นเครื่องบินได้นะครับ
ป๋าใส่กล่องเลย
มันถูกจริงมันขายยังไงเลยเฮ้ย
สรุปมันต้องเอาแหละ มันมาคอสอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปหาตัวแดงตัวแดงหาได้แต่ตัวดำเนี่ยไม่ค่อยเห็น
ถ่ายงานยังไงให้ได้งานและได้ของเล่นไปด้วยนะครับผม
อุ้ยนี่อย่างเนี้ยบอ่ะ
แล้วป่านี่คือแบบใส่พลาสติกอย่างดี
ไม่แกะเล่นเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับของนายนะของนายจัดไปครับ
มีใครบ้างดีดกีตาร์ขับหุ่นยนต์น่ะนี่เรื่องนี้
มาคอสเหรอ
สุดยอดแล้วอ่ะ
สรุปรวมๆนะครับร้านป๋ากบนะขายของเก่าของคลาสสิกขายหุ่นเหล็กมีเมทัลฮีโร่ปะปลายกล่องสุ่ม
มีแบบบิกมีอาร์ตทอยนะครับ
แต่ผมโดนก็อดซิลล่าพลาสติกคิดไปป๋ากบครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมจะมาติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ที่เพจครับถากรพรหมรักษ์ครับชื่อจริงเลยครับ
ครับแล้วมีเพจเป็นร้านไหมฮะ บอสกบเลย
ตามนี้เลยครับ
Facebook นะขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับครับโอ้โหได้เงินด้วย
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่อร้านชื่ออะไรครับ
พี่ติ๊ก Hobby T ครับ
ขายหลักๆเป็นแนว
ของผมจะเน้นเป็นรถโมเดลเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราขาดร้านลักษณะนี้ทุกวันนี้เหลือแค่3บวกเน้นตลาดเป็นหลักแต่ว่ามันมี8บวก14บวกพวกนี้นี่คืออายุ
ครับ
แต่ละเกรดแต่ละเกรดรายละเอียด detail ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเหลือแต่ของถูกของถูกคืออะไรเหมือนอย่างนี่พวกรถ The Car พวกนี้ปีที่แล้วคือปีสุดท้ายที่ตัวแทนนำเข้ามาขายในบ้านเรา
ครับ
เนื่องจากว่าพอเป็นแพ็คเดียวคันใหญ่เนี่ยเหมือนมันอย่างพวกนั้นไหนคันละ695ในห้างพอ695ในห้างมันก็มีไม่กี่ครอบครัวที่ไปซื้อเขาก็เลยเหมือนว่าพอดูแล้วยอดไม่เดินเขาก็ตัดทิ้งก็เลยกลายเป็นว่ารถพวกนี้คือยังออกทุกเดือนเดือนละ1ล็อต1ล็อตแต่ตอนนี้บ้านเราไม่มี
ครับ
The Car
จึงเป็นที่มาของร้านนี้
คือเราก็มองว่าเอ๊ะเราสะสมเองแต่แล้วพอเราเปิดร้านเนี่ยร้านประเภทนี้มันขาดหรือมีน้อยมากในเมืองไทยคือผมไม่ได้เน้นขาย
ครับ
Hot Wheels Tomica อะไรที่หลักๆที่เขาขายกันแต่ผมจะพยายามเอารถแปลกๆสารพัดประเภทสารพัดชนิดเพราะจริงรถโมเดลเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าเป็นรถซิ่งรถบ้านรถแต่งหรือรถอะไรมันมีรถจากหนังหรือมีจากการ์ตูนจากอะไรสารพัดแบบหลัง
ครับ อย่างอันนี้เป็นรถโกสต์บัสเตอร์นะ
อย่างเช่น พวก Ghostbuster พวกอะไรหรือ
มีเหรียญด้วยนะ
อันนี้มันจะเป็นงานยุคเก่าพองานยุคเก่าเขาเนี่ย concept เขาก็จะมีเขาเรียก button button คือเหรียญหนึ่งเหรียญ
ครับ
อย่างของ Hot Wheels ก็จะมีเหรียญเหมือนกันยุคสักยุค70 80เลยอ่ะเหมือนอย่างการ์ตูนอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ารุ่นใหญ่เนี่ยอาจจะรู้จักหน่อยรุ่นเก่าหน่อย
ครับผม
ยุค90แหละพวกการ์ตูนตินตินกันเนี่ยนะ
อ่า เห็นพี่บอกว่ารถเนี่ยจะแบ่งเป็นเกรด
มันก็คือการที่มันสามารถถ่ายแบบทันคือ transfer form จากของใหญ่
ครับ
ลงมาเป็นของเล็กได้รายละเอียดได้สมจริงหรือได้น่ารักหรือได้อะไรสักอย่างนึงที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจกับมันเอางี้เราดูกันที่ตัวท็อปก่อนดีกว่า
ครับ ครับ
ถ้าตัวท็อปสุดในวงการตอนนี้เนี่ยจะเป็นพวกงานที่อยู่ในกล่องพลาสติก
ของอะคริลิก
กล่องอะคริลิกแข็งๆเงี้ย
อ่า
คือ packaging หรือบรรจุภัณฑ์มันจะบอกว่ามันกำลังบรรจุของเกรดไหนอยู่ในตัวมันไอ้นี่คืองานที่คุณภาพใกล้เคียงจริงมากที่สุด
ครับ อ่า
รองลงไปจะเป็นพวกการ์ดพลาสติก
ครับ
และรองลงไปก็จะเป็นพวกการ์ดกระดาษ
อ่า
ไม่มีพลาสติกหุ้มถัดไปเนี่ยการ์ดกระดาษเหมือนกัน
นี่ ครับ
คุณก็จะมีการ์ดกระดาษสีและกระดาษขาวดำ
อ่า
พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยต่อให้เราไม่รู้จักอะไรเลยพอเราพลิกไปพลิกมาเราดูไปดูมา sense เราจะบอกได้เองว่าเฮ้ยอันนี้จะถูกกว่าอันนี้จะแพงขึ้นมานิดนึงและอันนี้อาจน่าจะเป็นอันที่ราคาสูงกว่าเขาเพื่อนมันสูงด้วย detail ของมันมากกว่าเนี่ยอันนี้คืองานกลุ่มเทียบร้อย
ครับ
ถามว่าเทียบร้อยเทียบไงมันก็เทียบตรงนี้ถ้าคันจริงเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างเช่น
ครับ
Honda Civic FD แล้วเขาบอกว่าเป็นรุ่น Type R Type R คือตัวแต่งซิ่งของเขา
ครับ
ต้องใส่แม็ก7ก้านลายนี้
อ่า
ยางต้องเป็นยาง35ปิ้นได้อย่างนี้
อ่า
ท่อต้องเป็นท่อแบบท่อพิเศษแบบของเขา
อ่า
หางต้องเป็นทรงอย่างนี้
ครับ
หรือที่เหนือกว่านั้นไปที่บอกว่าไอ้งานที่กลุ่มนี้คืองานเทียบร้อยคือถ้าข้างในเบาะเขาเย็บ stitching เย็บแนวนอนแนวตั้งสลับสียังไงแผงประตูเป็นยังไงเขาต้องมีให้เหมือนคันที่เขาเป็นต้นแบบมีปุ่มเปิมคันเกียร์หรือดิจิตอลอยู่ตรงไหน
ต้องมี ครับ ก็ต้องมีตาม
เขาก็ต้องทำตรงนั้นถามว่าอันนี้หย่อนจากอันนี้ยังไงข้างในมันจะไม่มีรายละเอียดที่ detail ลึกเหมือนอย่างนี้แล้วค่อยมาเป็นพวกกลุ่ม Hot Wheels หรือกลุ่มอะไรที่เรารู้จักกัน Hot Wheels Tomica อะไรพวกนี้อันนี้คือ detail ของมาตรฐานของพวก Hot Wheels
ครับ
เราจะเห็นว่ามันจะดูคลับคล้ายคลับคลาแต่ว่า detail มันจะน้อยกว่ากันเยอะมากมันก็คือเกรด3บวกเด็กถือเล่นเด็กเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะต้องมีคิ้วกี่คิ้วแต่พอผู้ใหญ่สิเราพวกอย่างพวกเราเนี่ยอาจจะเรื่องมาก
อืม ครับ อืม อ่าอ่า พาไปดูงานสะสม รถตินตินหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับกลุ่มนี้นะก็คือถ้ารุ่นเก่าเนี่ยก็จะรู้จักกันการ์ตูนตินตินหรือที่เขาเรียกกันแตงแตงเนี่ย
ครับ ใช่ใช่สมัยก่อนเรียกแต่งแต่ง
มันคือแตงแตง
เออ
เกือบจะทุกคันที่อยู่ในทั้งหมดของเขาเนี่ยเพราะว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด70คันสำหรับซีรีส์นี้
ครับ
เหมือนอย่างเช่นคันนี้มันก็จะมี leaflet บอกรายละเอียดเรามาว่าอยู่ในเล่มไหน
อืม
ฉบับไหนตอนอะไรแล้วก็จะมีข้อมูลให้อีกว่าแล้วไอ้คันจริงของคันนี้มันคือรถรุ่นอะไร
รุ่นอะไร
เราได้รายละเอียดเราได้ story ของมันแล้วทำให้เราอยากเก็บมันบางทีไม่ใช่ว่าเก็บเพราะว่ามันจะมีอนาคตหรือเก็บเพราะมันจะมีราคาแต่มันอาจจะไป relate ไปผูกโยงกับอดีตของเราหรือความสนุกของเราเมื่อวัยเด็ก
อืม
เรากำลังตามหาความฝันที่มันหายไปของเราตอนเด็ก
ใช่
แล้วเรามักจะมาเก็บกันตอนมีอายุกันพอสมควรเราไม่ต้องลงไปนอนดิ้นที่พื้นเหมือนตอนเด็กเรากำลังซื้อความสุขมา
<laughs>
fulfill ตัวเราเอง
ใครอยากจะเริ่มสะสมนะมาคุยกับพี่เขามาดูของจริงก่อนก็ได้มันมีเยอะกว่าที่คุณคิด
อันนี้ limited จริงๆ
limited จริงๆ limited จริงๆมาดูกันเถอะเชื่อผม
แวะมาคุยได้เพราะจริงผมเปิดร้านเหมือนจัด meeting อ่ะ
เชิญมาที่ร้านเท่านั้น
ยินดีครับยินดีต้อนรับครับพี่ติ๊กรัชดาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ จบกันไปแล้วสำหรับงานวันนี้ที่โซน Hobby and Toys ที่ชั้นใต้ดิน
ใช่
Fortune นะครับ
เรียกว่าตื่นตาเพราะว่าบางร้านเราก็มีของที่เราไม่เคยเห็นอยู่นอกรายการสะสมเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะมองเพราะว่าถ้ามองเดี๋ยวจะซื้อเพราะเราชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว นะครับ <laughs> อยากให้แวะมาดูการเดินทางสะดวกแอร์เย็น
ครับ
ของกินเยอะมากฟอร์จูนเนี่ยนะครับ
ครับสำหรับผมนะผมโดนไปเยอะเลย ผมโดนไปหลายกล่องเลยใส่ถุงเลยใส่กล่องเลยพี่ครับเอามาอันนึงไอ้ผมเห็นอะไรตรงนั้น3ตัวเอาออกมาให้หมดเลยครับมันไม่ใช่เป็นของที่ตลาดทั่วไปมีมันจะเป็นของที่อยู่กับ collector เก็บเองด้วยของฝากด้วยฉะนั้นมันหลากหลายไปเลือกส่องส่องส่องคือผมอะซื้อแค่นั้นใช่ไหมหลังจากนั้นผมก็เดินเดินเดินผมก็ซื้อเพิ่มอีกบานเลยนะ
ก็รถเข็นที่เข็นกล้องมาตอนเช้าเนี่ยตอนนี้
ไม่พอแล้ว
ของเห็นเต็มรถแล้วว่ากล้องต้องถือกลับไปแล้ว
ใช่ก็ใครสนใจก็มาสนับสนุนกันได้นะครับที่โซน Hobby and Toy ชั้น G หรือชั้นใต้ดินนี่แหละห้างฟอร์จูนใครมารถไฟใต้ดินก็ลงบันไดเลื่อนใช่ไหมแล้วก็เดินมาสุดห้างเลย
ได้
เจอใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้งใน YouTube Facebook TikTok สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ